พิสุทธิ์จากหลักทรัพย์กสิกรนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงาน การร่วมมือกันระหว่าง TOT กับ muSpace นะครับ ก็มองถึงโอกาสของประเทศไทยนะครับ ทั้งในส่วนของ ธุรกิจอวกาศนะครับที่ ไม่ใช่แค่อินเทอร์เน็ตนะครับ มันขึ้นไปถึงตัว Data Center มันขึ้นไปถึง Cloud นะครับ มันขึ้นไปถึงตัว Colonization ในดวงจันทร์ในดาวอังคารนะครับ ซึ่ง ก็น่าตื่นเต้นมากนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย สิ่งที่ความร่วมมือกันนี้เนี่ยอย่างน้อยจะมาช่วยทำให้ ผู้คนซึ่งขาดโอกาสในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ย สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ดีขึ้นนะครับ ขนาดของธุรกิจที่เรามองไว้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปีละประมาณ 40,000 ล้าน นะจากทั้ง โอกาสการเข้าถึงในเน็ตบ้านที่จะเพิ่มขึ้น รวมทั้งเงินจากภาครัฐที่จะใส่เข้ามาเพื่อจะสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ แล้วก็โอกาสที่จะเอาไปทำธุรกิจอื่นๆต่อยอด สิ่งที่น่าสนใจที่เราจะต้องติดตามดูนะครับว่าความร่วมมือนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยใน 6-12 เดือนข้างหน้าเนี่ยที่น่าสนใจก็คือกสทช.กำลังจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนชุดใหม่นะครับ ตัวการประมูลวงโคจรดาวเทียมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงตัวสัมปทานของไทยคมที่กำลังจะหมดอายุ นะเพราะอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่มีแค่ TOT กับ muSpace ที่ทำตรงนี้ ไทยคมกับ Cat Telecom ก็ทำตรงนี้ด้วยเช่นกันนั้นเนี่ยการเข้าสู่ตลาดได้เร็ว นะครับด้วยเทคโนโลยีที่ถูกต้อง ด้วยการร่วมมือกันที่ดีนะครับก็จะทำให้เป็นผู้ชนะในเกมนี้เราคงไปแข่งกับเขาไม่ไหวนะครับด้วยทรัพยากรของเราด้วยเทคโนโลยีด้วยคนของเรา นะครับซึ่ง ไม่ได้เอื้ออำนวยในภาพนั้นเพียงแต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ นะครับจาก เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงมากกว่าที่จะมาต่อยอดทำให้สภาพของเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยฟื้นตัวขึ้นนะเพราะเศรษฐกิจเราก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงเหมือนกันจากภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับตรงนี้อาจจะมาช่วยในแง่ของลด ต้นทุนต่อหน่วยนะครับหรือเพิ่มความสามารถในการผลิตความสามารถในการบริการของประเทศเราให้ แข่งขันได้กับประเทศต่างๆหรือประเทศที่เป็นคู่แข่งนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่มีเทคโนโลยีจากทางอเมริกาอย่างเดียวมีเทคโนโลยีจากทางยุโรปมีเทคโนโลยีจากจีนซึ่งแข่งกันในระดับของ global นะครับประเทศเราในประเทศก็จะแข่งขันกันนะครับในระดับของในระดับของประเทศก็คือทางไทยคม muSpace นะครับซึ่งก็ดูน่าสนใจ นะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมหวังว่า ตัวเทคโนโลยีใหม่จะถูกนำมาใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพประชาชนในต่างจังหวัดสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ในราคาที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมสามารถอัปเกรดเรื่องของภาคการผลิตนะครับไปสู่ Industry 4.0 นะครับการเชื่อมโยงกับทาง 5G นะครับที่จะเอา 5G มาต่อยอดนะครับทำให้ ภาพ ตัวเทคโนโลยีที่มันพัฒนากันไปเนี่ยเราได้ใช้ประโยชน์อย่าง รวดเร็วทั่วถึงและก็มีประสิทธิภาพ